สบายดี LT Vision เจ้าหน้าที่ไทยรวบพ่อค้าจับยึดลูกเสือโคร่ง สี่ ตัว ตำรวจปทสร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ซ้อนแผนจับพ่อค้าเสือโคร่งข้ามชาติ พร้อมยึดลูกเสือโคร่งวัย สอง เดือนจำนวน สี่ ตัว สารภาพซื้อจากชาวบ้านในสปป.ลาวมาตัวละ ห้าแสน บาท ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบตรรับผิดชอบศูนย์ปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะที่เกี่ยวข้องร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า จับกุมนายถนัดวงศาลอายุ หกสิบสาม ปี พร้อมของกลางลูกเสือโคร่งอายุประมาณ สอง เดือนจำนวน สี่ ตัว แยกเป็นตัวผู้ สอง ตัวและตัวเมีย สอง ตัว ได้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ลานทอง ตำบลบางไทรใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ทั้งนี้ครับ เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหาลักลอบนำลูกเสือโคร่งจากสปป.ลาวมาขายในประเทศไทย จึงติดต่อล่อซื้อจำนวน สี่ ตัวเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท และนัดหมายส่งลูกเสือให้ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ลานทอง ก่อนแสดงตัวจับกุมได้ดังกล่าวครับ สอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าไปซื้อลูกเสือโคร่งมาจากชาวบ้านที่เพาะเลี้ยงอยู่ที่สปป.ลาว ก็ไม่คิดว่าจะมาถูกจับกุมจึงนำส่งตัวสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินคดีส่วนลูกเสือโคร่งของกลางส่งมอบให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์จังหวัดศรีสะเกษนำไปดูแลต่อไปครับ ครับสำหรับลูกเสือหรือทรัพยากรธรรมชาติ หรือลูกสัตว์ป่านะครับ อย่านำมันมาเลี้ยงในวิถีชีวิตของคนเลยนะครับ เมื่อตัวเล็กๆก็น่ารักครับ ถ้าโตขึ้นมาก็จะมีปัญหาในการเลี้ยงดูครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี